ก็จะมาทำภาพ เอาง่ายคือมันไม่สามารถทำภาพได้แต่จะดูภาพเป็นกลับหัวนะครับ เดี๋ยวก่อน โอ้ย ประมาณนี้นะครับ ต่อมาอ๋ออันนี้คือเสียงอาผม เรียกแมว โอเค เราก็ดูภาพ นี่เราก็จะเจอภาพแบบนี้ ใครเห็นว่าเทียนกลับหัวหรือเทียนไม่กลับหัวก็คอมเมนต์ด้วย แต่เพื่อให้แน่ชัดครับ เราก็จะเอามา ใส่ผ้า นี่เอาผ้ามาใส่ มานี่ แป๊บ เอ้ย เนี่ย ด้านนอก ภาพที่ผมส่องนี่คือภาพด้านนอกนะ นี่ ก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ